คิดว่า Data Scientist ควรเก่งโค้ดหรือเก่งคณิตศาสตร์มากกว่ากัน ถ้าเกิดเลือกต้องเก่งสักอย่างแล้วอีกอย่างพอได้ ถามผมก็จะลำเอียงนิดหนึ่งเนาะแต่ว่าเก่งคณิตศาสตร์ดีกว่านะ <laughs> มุมมองของผมนะคนที่จะเป็น Data Scientist เนี่ยอาจจะมีอยู่ 3 เสาหลักด้วยกัน 3 มุม คือ Math Coding แล้วก็ Domain Knowledge Domain Knowledge คือเช่น สมมติว่าคุณจะไปทำเป็น Data Scientist ให้กับแบงก์คุณควรจะต้องรู้บ้างว่าแบงก์ทำอะไร แบงก์มี Product อะไรบ้างที่สามารถเอา Data Science สามารถเอา AI มาจับได้ หรือว่าถ้าเกิดเขาจับอยู่แล้วเขาเอา AI แบบไหนมาจับแต่ละ Product เขามี Product สินเชื่อเขามี Product อะไรอะขายบ้านขายรถอะไรอย่างนี้ก็ต้องดูมีบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้เนาะก็ต้องดูว่าเขาเอา Data Science มาจับแล้วตรงไหนบ้างใช้เทคโนโลยีอะไร อันนี้คือ Domain Knowledge ถูกป่ะ ซึ่งผมมองว่าต้องเก่งอย่างน้อย 2 ถึงจะไปรอด ถึงจะโดดเด่นก็แล้วกันนะ2จาก 3 ถ้าเกิดว่าได้สัก1ครึ่งอ่ะโอเค จะผ่านก็ไปได้ ถ้าเกิดได้สัก 2 จาก 3 เลยเนี่ยจะ perfect มาก ซึ่งผมมองว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นอะไรที่ไปเรียนรู้เอาหน้างานได้ยากกว่า programming เยอะมาก ก็เลยส่วนตัวแล้วจะให้ภาษีคนที่เก่งคณิตศาสตร์มากกว่าเนาะลำเอียง เพราะว่าเป็นคนชอบคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ